ผู้ปฏิบัติในเส้นทางนะครับ ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ถนนสายเอเชียก็รถเยอะครับรถเยอะ เป็นถนน มุ่งหน้าได้ไปได้หลายทางนะครับ ไปนครสวรรค์ เข้ากรุงเทพอยุธยาขาขึ้นขาล่อง นะครับบรรยากาศถนน เอเชียสายเอเชีย ก่อนเข้า ตัว อยุธยาครับพระนครศรีอยุธยา จุดตรงนี้เป็นจุดทางต่างระดับ ดูบรรยากาศไปคร่าวๆก่อนนะครับ ภารกิจ สำคัญ ในเส้นทาง ที่พระองค์ท่านเสด็จนะครับ แล้วก็ แดดก็ ไม่ร้อนมากครับไม่ร้อนมาก ภารกิจสำคัญนะครับ ภารกิจหลัก ปฏิบัติความภาคภูมิใจครับ
อยู่ด้วยกันดิตรงนี้เนี่ย
รถก็ยังเยอะอยู่ครับ ผู้บัญชาก็มากำชับ ผู้ปฏิบัติ ต้องละเอียดครับ งาน ต้องละเอียดช่วยกันครับ ใกล้เวลาแล้วครับท่าน จะ เสด็จแล้ว ใกล้เวลาครับความเรียบร้อยต้องพร้อม บรรยากาศครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ ร่วมรับเสด็จกันครับผม